ตอนนี้ผมอยู่กับ L5018 SP Air Cabin เนาะเอาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทดสอบแล้ว รู้อะไรหลาย ๆ อย่างแล้วผม
ครับผม
ตัวนี้ยังไงพี่เริ่มต้นของเขา
ตัวนี้ก็เป็นตัวแทรกเตอร์ L50 รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นตัว SP ครับตอนนี้ทางบริษัทได้พัฒนาเป็นตู้แอร์ขึ้นมาติดกับรุ่น
ครับ
L50 ครับ
ครับผม
ครับผม
ระบบของเขาเพิ่มเติมจากตัวธรรมดายังไง
เพิ่มเติมก็หนึ่งก็หลักๆก็จะเป็น cabin ที่เห็นเนาะ เป็น cabin มาติดกับตัวของแทรกเตอร์ L50 ครับผม
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตดับเครื่องก่อนได้ไหม
ได้ครับผม
ตัวนี้พี่ เดิม พอเราติดตั้งแอร์เนาะ
ครับ
มันต้องเพิ่มอะไรขึ้นมา
หนึ่งก็จะมีชุดทำความเย็นครับพวกBT Air BTU เนาะ
ครับ
หนึ่งก็จะติดตั้งอยู่ด้านหน้าครับด้านหน้าใต้ฝาโปรงเครื่องเปิดดูนะครับเดี๋ยวนะ
เปิดดูได้พี่ น่าจะฝั่งนู้น ตัวนี้ของใหม่จริงครับผม
นี่ครับก็จะติดตั้งไว้ด้านหน้าเครื่องนะครับ
นี่ครับอ๋อนี่ตัวคอมเพรสเซอร์เนาะ
ใช่ครับคอมเพรสเซอร์แอร์ครับตัวนี้ก็จะมีขนาด 18,000 BTU ครับ
ไว้ด้านหน้าเลยครับผม ติดตั้งเฉพาะคอมอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ระบบ
ตัว กรองคอยร้อนก็จะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านนี้ครับ
ครับผมครับผม
ตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะเป็นลมดูดขึ้นนะครับ
ครับดูดขึ้น
ดูดขึ้นดูดขึ้นจะด้านบนหลังคา
อ๋อ
จะมีพัดลม2ตัว
ครับ
ดูดขึ้น
ครับ
ครับผมส่วน ระบบ ทำความเย็น
ครับ
ระบบทำความเย็นก็จะมีช่องแอร์นะครับ
ที่ช่อง
ช่อง4ช่องครับสามารถหมุนปรับได้360องศาคือสามารถเป็นแบบวงกลมเนาะ
โอ้โห ครับ
ส่วน ผมลืมบอกส่วนตะแกรงด้านหลังครับสามารถเปิดทำความสะอาดได้ครับ
หลังคาเปิดได้ไหมพี่
ใช่ครับหลังคาเปิดได้ครับ
เปิดได้ด้วย
ก็จะมี น็อตขันแล้วก็ยกขึ้นนะครับเพื่อเวลาทำความสะอาด
อ๋อ ครับ
ด้านบน ครับผม ก็แล้วก็จะมีเครื่องเล่น
เครื่องเล่น
วิทยุพ่วงมากับชุดตู้แอร์
อ๋อมีเครื่องเสียงด้วย USB
ใช่ครับผม
แล้วก็มีพวก วางเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ใช่มีวางเครื่องมือที่ชาร์จโทรศัพท์ที่วางแก้วน้ำอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
เครื่องอำนวยความสะดวกในรถครับผม
อ๋อ รอบคันก็สามารถมองได้เห็น
มองได้เห็นครับเพราะว่าปกติ360องศา
สบายตา กระจกนี้อย่างดีไหม
อย่างดีครับเหมือนระบบกับรถยนต์เลยครับ
อ่ะภายในเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
รอบคัน มีกระจก ให้สองฝั่งเลยเนาะ
มีกระจกมีไฟสปอตไลท์2 ดวงหน้าหลัง4ดวงครับ
หน้าหลัง อ๋อครับผมแล้วก็ตัวแผ
ทำงานได้
งปัดน้ำฝนนี่มีอยู่หนึ่งตัวเนาะ
1ตัวครับ
หนึ่งตัวข้างหลังเปิดได้ไหม
ได้เปิดได้ครับพี่
ข้างหลังเปิดได้ด้วย
นี่เปิดได้นะครับ
โอ
นี่ครับ
้
เปิดเวลาทำความสะอาดอะไรเงี้ยครับ
โอ้ได้ดีเลยกว้างเลย
นี่ครับกว้างนั่งขับสบาย
อันนี้มีเพิ่มปุ่มอะไรบ้างปุ่มตัวนี้อยู่ไหน
ไม่มีก็มีอยู่ด้านนี้ครับพี่อยู่ตรงแผงหน้าปัดเนาะอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับนี่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟหน้าไฟหลัง
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมแอร์ความเย็นเนาะครับ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ครับปรับได้360เนาะ
ครับ
นะครับ
เครื่องเสียงนี่ลำโพงกี่นิ้วนี่
ลำโพง6 นิ้วครับเครื่องเสียง
นิ้วเนาะ
ครับผม
อ๋อ ตัวนี้อะไรพี่
ตัวนี้จะเป็นกรอง ด้านในห้องแอร์ครับเผื่อกันพวกค่าฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ
พอเวลาเราขึ้นรถลงรถแล้วคือมาจะมีฝุ่นติดตัวแล้วก็เวลา
ครับ ครับ
ขับทำงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วก็ระบบการแอร์รั่วไหลเป็นยังไงเช็คเรียบร้อย
ตัวซีลเรียบร้อยครับ
ซีลอย่างดีเนาะ
ครับผม
อย่างพวกเกียร์นี่ก็เป็นระบบซีลเนาะ
ซีลหมดครับ เป็นซีลด้านล่างแล้วก็จะเป็นพวกหนังหุ้มอะไรพวกนี้
อ๋อ คือซีลทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะมีช่องเฉพาะตรงที่คันเกียร์ที่เราขยับบ่อยๆครับ
อ๋อ ครับ body โดยมากเป็นอะไรข้างในจะเป็น เนื้อ พลาสติกใช่ไหม
ตัวนี้เป็น PU ครับ
โฟม PU
ใช่ครับ
อ๋อ PU เนาะส่วนโครงสร้างฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อเหล็ก
ขึ้นรูปแบบ โดยตรง
ครับตัวนี้เป็นเนื้อเหล็กเนาะ
ใช่ครับ
เนื้อเหล็กนะครับผมไล่ลงมาเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกกันความร้อนด้วยครับผมนะ นี่ ก็น่าจะดูแลไม่ยากเนาะ
ดูแลไม่ยากครับ
นะครับ
เดี๋ยว
อ้าวเบื้องต้นการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวให้พี่สตาร์ทดู ก่อนสตาร์ทนี่คอมแอร์ต้องเปิดไหมหรือเปิดที่หลัง
เปิดที่หลังครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่สตาร์ทเดี๋ยวผมจะไปดูคอมแอร์ทำงานเนาะ
off ไว้ก่อนเนาะ ได้ครับ
อ่ะนี่สตาร์ทดูครับ เดี๋ยวผมจะดูครับผมว่า คอมแอร์ทำงานหรือยังตอนนี้แอร์ยังไม่ทำงานครับผมนะเอาเปิดแอร์ครับผม อันนี้แอร์ทำงานแล้วครับทุกคน แอร์ทำงานแล้วนะครับ โอ้ แอร์ทำงานนี่น้ำแอร์ก็จะไหลเลยครับ อันนี้คือ ระบบแอร์ทำงานแล้วนะครับแอร์ทำงานแล้ว สุดยอดครับจริงสุดยอดจริงๆครับทุกคน ให้มาเนี่ยเสาอากาศวิทยุก็ยังดีอยู่ครับ <laughs> เอาโอเคพี่โอเค
โอเคครับผม
อ๋ออย่างแอร์นี่มีกี่ระดับ
แอร์มี low 1 ขีด 2 ขีดแล้วก็ high ครับมี 4ระดับ
ไอ อ๋อแล้วก็แค่นั้นเนาะ
ครับผม
เอาการดูแลรักษาก็ กี่วันกี่เดือน
ก็ บำรุงตามระยะครับ
ระยะของเขาเนาะ
ครับผม
นอกนั้นก็ไม่มีอะไร
ได้ครับ
แต่ภายในเย็นแน่นอน
เย็นเจี๊ยบครับ
<laughs> อ้าวพี่ ทราบราคาไหม
ราคาเพิ่มจากของเดิม140,000
เพิ่มจากของเดิม140,000
เพิ่มจากราคา แทรกเตอร์ L50 ครับ SP 140,000
หลายคนจะมีรถไถอยู่แล้วจะทำตู้แอร์แบบนี้ได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับแต่อันนี้มีแต่ตัวใหม่ที่ติดจากโรงงาน
ยังไม่มีโปรตัวนี้นะ อ๋อแล้วตัวนี้วางขายหรือยัง
โดยตรง ตอนนี้รถจะส่งมอบได้เดือนตุลาเนี่ยแหละครับ
แสดงว่าที่ไหนก็ยังไม่มี
ใช่ครับยังไม่มี ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียว
เอาเรียกน้ำย่อยไว้ก่อนก็แล้วกัน
ได้ครับเรียกน้ำย่อย
นี่ครับ เรียกน้ำย่อยไว้นะครับผม ใครสนใจ ก็ อดใจเราอีกนิดนึงครับอดใจเราอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นวางจำหน่าย ทุกสาขาของ ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ต่างประเทศยังไม่มีเหมือนกัน
ยังไม่มีครับพี่
กัมพูชาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะ
ใช่เปิดที่ไทยที่แรกครับ
มีที่เมืองไทยที่เดียวนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกันด้วยครับผมคูโบต้า ประเทศไทยนะครับผมนะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบาย นะครับ